ชอบสีไหนลูก อ้าว ชอบตะกร้าว่ะ <laughs> ลูกบอลหนูชอบสีไหน มามาจะให้หนูเสี่ยงทายลูกบอล หนูชอบตะกร้า <laughs> มันลงไม่ได้ลูก น้องมามาให้หนูเล่นลูกบอล มามาจะให้หนูเล่นลูกบอล หนูลูกบอลกี่สีกี่สีนั่นน่ะลูก ชอบสีไหน อ๋อจะลงตะกร้าให้ได้ จะลงตะกร้าให้ได้ หนูโตแล้ว ลงไม่ได้ลูก อ่ะแล้วเรื่องลูกบอลสีชมพู สีชมพู โอเค แล้วยังไง อ่ะ โอ้ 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 อึ๊บ เอา เบื่อเร็วจัง เออ เอาลงกล่องแทนเลย โอ้โห โอ้โห เตะบอลมันแล้วเกิน เอาไปไหนแล้วล่ะ